และนี่คือตัวจริงของ Google Pixel 5a สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสรินะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Google นะครับเจ้า Google Pixel 5a เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะเห็นตัวจริงนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งคือข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็สื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจเจ้าตัว Google Pixel 5 Pro กันเยอะแยะเลยนะครับจนเรารู้ว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยจะใส่ชิป Snapdragon 865 นะครับหรือว่าเป็นเรือธงของปีที่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่พูดถึงตัวนั้นแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทาง /leak นะครับ เขาได้โพสต์นะครับรูปตัวจริงที่หลุดออกมาของเจ้าตัว Google Pixel 5a มาเรียบร้อยแล้วนะครับคือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้เลยเนี่ยก็คือด้านหน้าของสกรีนเนี่ยนะครับ จะไม่ใช่เจ้าตัว Fingerprint Scanner จะไม่อยู่ด้านหลังอีกต่อไปนะครับตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Fingerprint Scanner เนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้านะครับเป็น Under Screen Display Camera เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่วนด้านบนเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ กล้องเนี่ยมันเป็นกล้องเทคโนโลยีซ่อนใต้จอหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูกันดีๆเนี่ย เพราะว่ามันภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะมืดพอสมควรแต่ก็มีหลายภาพให้เห็นนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยเจ้าตัว bezel ฐานด้านบนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรนะครับก็สันนิษฐานได้ว่าเจ้าตัวเซ็นเซอร์กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ด้านในของเจ้าตัว bezel ตรงนั้นนะครับก็ทุกคนเนี่ยลองช่วยกันดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเซ็นเซอร์ กล้องหน้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมองยากนิดนึงสำหรับคนที่มองเห็นเนี่ยก็ลอง capture แล้วก็วงมาแล้วก็ส่งมา พูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยต้องจ้องดีๆเลยถึงจะเห็นเจ้าตัว built-in sensor ตรงนั้นนะครับแล้วก็จากข้อมูล ของภาพต่อมาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย ROM RAM เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัว RAM เนี่ยนะครับคือทางเจ้าตัว Google Pixel 5a เนี่ยเป็นตัวค่อนข้างที่จะเหมือน ตัวราคาประหยัดนะครับแต่ว่าสเปคเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับตัวนี้เนี่ย RAM เนี่ยเขาให้เรามา6 GB นะครับแล้วก็ส่วนเจ้าตัว ROM เนี่ย128 GB แล้วคือพวกเราเนี่ยไม่ต้องหวังว่าเจ้าตัว Google Pixel 5a ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีเจ้าตัวสามารถใส่เจ้าตัว Micro SD card คือเขาตัด รุ่นตรงนี้ออกไปนานมากแล้วนะครับฉะนั้นคือ 128 GB ก็ เท่าไหนก็เท่านั้นเลยนะครับ ส่วนในช่วงของวันเปิดตัวเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ย Google เองเนี่ยชอบเปิดตัวเนี่ยในช่วงของ Fall นะครับ หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับ เป็นช่วงเวลาเปิดตัวนะครับของทาง Google Pixel 5 แล้วก็ Google Pixel 4a 5G นะครับ ฉะนั้นคือเจ้าตัว Google Pixel 5a เนี่ยคาดการณ์กันไว้ว่าจะเปิดตัวเนี่ยในช่วงของพฤษภาคม ปีนี้แล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยมีความเห็น กับเจ้าตัว Google Pixel 5 5a กันยังไงบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เห็นแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ชอบนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ให้เลือกเล่นจริงๆเนี่ยก็คงจะไปเล่นเจ้าตัว flagship ของทาง Google มากกว่านะครับ ก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมนะครับ ใส่หน้ากากด้วยนะครับ พี่น้องช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe